สวัสดีครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหกเขียนแน่และเศรษฐีพลรุ่นนอนน้อยนะครับ วันนี้ช่างตี๋พามาดูว่าบ้านช่างตี๋วันนี้เขาทำอะไรกันบ้างนะครับเรื่องตีก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวช่างตีขอทำไม่ดีแบบนี้ นะครับ ก็วันนี้ช่างตีก็พามาดูครับ ว่าบ้านช่างตีสวยไหมนะครับตอนนี้ช่างตียังอยู่ไม่ได้อยู่หน้าบ้านแต่ช่างตีพาไปดูครับ ครับตอนนี้ช่างตีก็อยู่หน้าบ้านยายชีนะครับ <laughs> หน้าบ้านยายชีครับ ดู สวยครับต้นต้นฟ้าต้นอะไรครับ สวยมากครับ สวยสวยมากๆเลยครับ ดูดู ต้นต้นไม้พวกนี้ทำให้เขาทำให้สวยดีครับ รถผ่านไปผ่านมาก็สวยดีครับดูรถใครไม่รู้ครับผ่านไปผ่านมาครับ เอบ้านป่าดูติเสียดีครับ อันนี้เราก็พามาดูด้านหลังกับด้านหลังบ้านยายแม่ครับ ทุกคนยังไม่เคยเห็นหลังบ้านยายแม่นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ คือหลังบ้านเขาก็สวยดีนะครับ นี่ สวยดีครับ <laughs> หลังบ้านครับ <laughs> สวยดีครับดูเบิร์ดครับไม่มีคราบอะไรเลยครับ <laughs> ก็มามารีวิวด้านหลังครับ หลังหลังตรงนี้ครับคงไม่รู้ว่าเขายกศาลวันไหนนะครับ ก็ยกศาลวันไหนก็ลองดูทาง YouTube ช่างตีนะครับเดี๋ยวช่างตีก็มาถ่ายให้พี่ๆได้ดูนะครับ วันยกศาลนะครับศาลบ้านช่างแม่หลักหก Channel นะครับ ว่าเขายกกันวันไหน ได้นะครับแล้วเดี๋ยวช่างตีก็พามาถ่ายให้ดูนะครับ ว่าเขายกกันวันไหนนะครับเดี๋ยวช่างตีก็มาถ่ายให้ดูทาง YouTube ช่างตีนั่นแหละนะครับ ก็ทุกคนที่ดูทาง YouTube ช่างตีก็ก็ได้เห็นคลิปช่างตีหลักหก Channel ด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็วันหกโมงเย็นแล้วนะครับ ก็ทุกคนก็ติดตาม YouTube เพื่อนตีได้นะครับเดี๋ยวช่างตีก็อัพคลิปลงนะครับ อยากกินละอมอ่ะ เนี่ยแม่ไม่ทำให้เนี่ยถ้าอมเนี่ย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นี่เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวกินละอมกินข้าวกับละอมดีกว่าเป็นยังไงนะครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ